โอเคครับสำหรับข้อนี้นะครับ เราจะหาผลลัพธ์ของเรือที่วิ่งสวนทางกับกระแสน้ำและวิ่งตามกระแสน้ำครับ ตัวอย่างนะครับ เรือเนี่ยความเร็ว 10 กระแสน้ำความเร็ว 4 ความเร็วตามน้ำคือ 14 ก็คือเอาความเร็วของเรือบวกกับความเร็วของกระแสน้ำนะครับ ก็ได้ 14 แล้วถ้าเรือทวนน้ำล่ะ ความเร็วของเรือคือ 10 ถ้าวิ่งทวนน้ำก็คือเราจะเอา 10 เนี่ยลบออกจาก 4 ก็จะเหลือ 6 นะครับ โอเค ทีนี้เราจะรับค่าเข้ามาก่อนนะครับ ผมให้ b นะเป็น input ใส่ความเร็วเรือ นี้นะครับ จากนั้นผมจะให้ s เป็น input ว่าใส่ความเร็วกระแสน้ำครับ ทีนี้การจะเอาความเร็วกระแสน้ำความเร็วเรือเนี่ยมาคำนวณนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะแปลงให้ตัว b เนี่ยซึ่งรับเข้ามาเป็นข้อความเนี่ยแปลงให้เป็นตัวอักษรแปลงให้เป็นตัวเลขนะครับผมให้เป็น integer แล้วกันครับ s ก็เหมือนกันครับ แปลงให้เป็นตัวเลขก่อนนะครับโอเคทีนี้เราจะคำนวณแล้วนะ ก็ความเร็วตามกระแสน้ำ ผมจะให้ชื่อว่า v follow ละกัน v follow เท่ากับ อันนี้ตามกระแสน้ำเนาะ คือ b บวก s แล้วก็ v อันนี้ทวนกระแสน้ำนะ ใช้คำว่าอะไรดี ผมก็ไม่แน่ใจนะ v against ได้ไหม v VAGA แล้วกัน <laughs> ก็คือความเร็วของเรือลบด้วยความเร็วกระแสน้ำนะครับ โอเค ผมจะปริ้นออกมานะ ความเร็วตามกระแสน้ำคือผมจะใส่ v follow เข้าไปนะครับ และอีกบรรทัดหนึ่งก็ ความเร็วสวนกระแสน้ำคือจะใส่ B A G A อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองรันกันดูนะ ผมจะลองทำตามตัวอย่างนะ ให้ b เป็น 10 ให้ s เป็น 4 Ctrl 5 run นะครับ Python Debugger ความเร็วเรือ 10 ละกัน ความเร็วกระแสน้ำเป็น 4 ความเร็วตามกระแสน้ำคือ 14 ความเร็วสวนกระแสน้ำคือ 6 โอเค ออกมาถูกต้องแล้วนะ นี่ผมจะลองใส่เข้าไปอีก เอาความเร็วเรือเป็น 100 ความเร็วกระแสน้ำเป็น 20 ก็คือความเร็วตามกระแสน้ำคือ 120 ความเร็วสวนกระแสน้ำคือ 80 นะครับ โจทย์ข้อนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันครับว่าเป็นยังไง สวัสดีครับ